ไลฟ์แล้ว สวัสดีครับ สวัสดีครับ ทุกคน รอเพื่อนๆกันหน่อยสักเล็กน้อย นะฮะ อ่าใครมาแล้วก็สวัสดีนะครับ ทักทายคอมเมนต์กันหน่อยนะฮะ คอมเมนต์ทักทายด้วยนะฮะคอมเมนต์ทักทายด้วยนะครับ
สักเล็กน้อย
อ่าแล้วเดี๋ยวผมคง เริ่ม พูดเรื่องของ คอร์ส Photoshop แล้วก็พูดอ่าจะพูดเรื่องของ Smart Object ด้วยเนาะอืม ก็จะพูด เรื่องของ Smart Object นิดหน่อยแล้วกันนะครับวันนี้นะ ก็พอดีเพิ่งโพสต์เรื่อง Smart Object ใช่ไหมตัวเนี้ยนะเพิ่งโพสต์ไปก็เดี๋ยวขอพูดให้ฟังแล้วก็ทำให้ดูนิดนึงนะครับ ก็ น่าจะ พอนะครับ ก็วันนี้ก็คงไลฟ์ไม่นานนะครับ ก็ทดสอบดูก็ให้เพื่อนๆมาดูย้อนหลังกันได้นะครับ เดี๋ยวขอรอคนสักอีกหนึ่งนาทีสองนาทีแล้วกันนะ เเดี๋ยวผมก็ จะเปิด นะครับ เปิดเข้าไปในกลุ่มด้วยนะครับ อ่าก็ระหว่างนี้ก็ระหว่างรอเพื่อนๆหรือว่าใครจะมาหรือไม่มาก็ไม่เป็นไรนะครับ ก็เอาไว้ดูย้อนหลังได้เนาะ อ่าสวัสดีครับทุกคนนะครับ อ่า อ่าคราวนี้มาดูตัวนี้นะฮะนี่อันนี้เป็นคอร์สใช่ป่ะตอนนี้ก็จะมีอยู่ เพิ่งเพิ่งเปิดนะครับ ก็มีอยู่ สี่ห้า คนแล้วนะครับ ตอนนี้ก็มีมา สี่ห้า คนนะที่เข้ามานะครับเนี่ยอ่า คราวนี้เป็น Photoshop Photoshop เนี่ยมันก็จะมีผมแยกเป็นสอง part นะครับ ก็นี่ยังทำเพิ่มนะครับมันทำไม่ค่อยเสร็จก็อาจจะมีทำเพิ่มเติมไปเรื่อยๆถ้า ถ้าอยากจะเพิ่มเติมอะไรนะครับเนี่ยในส่วนนี้ก็จะเป็นมีส่วน Basic กับ Exercise ผมแยกไว้สองส่วน Basic ก็จะเป็นพวกเครื่องมือ แล้วก็การใช้เครื่องมือต่างๆ ก็เริ่มตั้งแต่ Interface นะครับ แล้วก็ Layer ต่างๆนะครับ Save อะไรเงี้ย Die Cut นะครับ การ Die Cut ก็จะมี Exercise ให้ Die Cut ด้วยนะครับ โดยหลักแล้วเนี่ยใน Exercise ตัวนี้ก็จะ ในคอร์สเนี่ยจะทำเรื่องของ เขาเรียกอะไรการ retouch นะครับ การแต่งแต่งภาพนะครับแล้ว Photoshop เนี่ยจะเป็นโปรแกรมที่มันเกี่ยวกับ การเขาเรียกอะไร การทำงานเกี่ยวกับภาพนะครับ จริงๆเราเอาไปออกแบบโปสเตอร์อะไรเงี้ยก็ได้ไม่ไม่ได้ผิดนะครับ แต่เราก็เอาไว้ใช้แต่งภาพซะเป็นส่วนใหญ่ที่อะไรที่มันดูแปลกๆนะครับ อะไรที่มัน ดูแล้วมันแบบเออเกินจริง จริงๆเราเดี๋ยวนี้เราสามารถใช้ เอ ไอ ได้ใช่ไหม แต่จริงๆแล้วอ่ะ เอ ไอ มันก็ เอ่อมันเอาไว้เป็นแนวทางนะจริงๆมันได้ได้ไม่เหมือนอย่างที่เราอยากได้อยู่แล้วนะครับเออเอาไว้เป็นแนวทางในการ retouch ก็ได้ หรือว่าเอารูปจาก เอ ไอ มา retouch เพิ่มเติมเพื่อให้มันได้ผลดีที่สุดใช่ปะเออเนี่ยก็จะมีหลายๆอย่างนะครับ มีเอ่อ ขอบคุณครับอาจารย์พีระที่กดไลค์ครับ ขอบคุณมากนะครับอาจารย์ อ่า ก็มี layer mask เนี่ยครับการใช้ layer mask clipping mask ก็คือสอนค่อนข้างละเอียดนะผมว่านะครับ ก็ยังมีเพิ่มเติมเรื่อยขึ้นเรื่อยๆนะครับ ก็จริงๆก็ผมว่าก็ ตอนนี้มันเป็นราคาโปรโมชั่นก็ไม่ค่อยแพงเท่าไหร่นะครับ ก็ เท่าไหร่นะ นักเรียนเก่าก็ ห้าร้อยเก้าสิบเก้า นะครับ เนี่ยก็จะมี clone stamp การจะสาธิตให้ดูด้วยนะครับ ว่าจะทำยังไงทำไมเพราะอะไรยังไงนะครับเออก็อันนี้ก็จะเป็นแบบนี้นะเนี่ยก็จะมีหลายเนี่ยผมก็ทำเติมไปเรื่อยนะครับว่าผมเจออะไรใหม่ๆผมก็จะเติมไปให้เรื่อยนะครับจนกว่าจะ เยอะนะครับจนรู้สึกว่าพอนะครับส่วน exercise เนี่ยจริงๆที่คาดคาดไว้เนี่ยจะมีตอนนี้ทำไปแล้ว หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด เจ็ด exercise มั้งครับก็มีเนี่ย movie poster ที่ยังไม่ได้ทำนะครับ Hilux Vigo ก็ยังไม่ได้ทำ นะครับแล้วก็ portrait retouching ก็คือเอ่อการ retouch รูปเขาเรียกอะไรอะ รูปรูปบุคคลนะครับก็ จริงๆแล้วผมก็เคยทำไว้ให้ให้ดูนะครับแต่ รู้สึกในช่องก็น่าจะปิดไว้ปิดไปแล้วนะหมายถึงปิดปิดไฟล์นะครับเพราะว่าเอามาไว้ กะจะเอามาทำใหม่นะครับแล้วก็มาไว้ในนี้นะครับเดี๋ยวให้ดูตัวของ Hilux Vigo นะครับ เอ่อ ขออนุญาตแป๊บหนึ่งหาไฟล์ก่อนนะครับ อ่านี่เจอแล้วนะครับก็ จริงๆแล้วเนี่ยมันเป็นรูปแบบนี้นะครับ ไม่รู้อยู่ป่ะเนี่ยนี่เป็นรูปของเล่นเนาะเป็นรถของเล่นเนี่ยถ้าเราซูมดูเดี๋ยวผมเปิดใน Photoshop ดีกว่า นะครับ เปิดใน Photoshop เล่นๆผมหารูปที่รีทัชแล้วอยู่ไหนยังหายังหาไม่เจอนะครับเดี๋ยวอาจจะต้องหานิดนึงนะครับเนี่ยมันเป็นรูปของเล่นนะครับเนี่ยรถของเล่นแบบเนี้ยเนี่ยรอยมันอะไรมันไม่เรียบร้อยนะครับเนี่ยมียุกยิกยุกยิกยุกยิกอะไรอย่างเงี้ยนะครับเนี่ยเราก็เอามารีทัชใหม่นะครับ เอ่อ เอามารีทัชให้มันสวยงามใหม่นะครับก็ เอ่อแล้วกลายเป็นรถนะครับที่ลุยนะครับอืมพอดีไม่ได้เตรียมไฟล์ไว้ให้ดูนะไม่ได้เตรียมไฟล์ไว้นะครับ เอ่อไม่ได้เตรียมไฟล์เอ่อ ไม่ได้เตรียมไฟล์เขาเรียกอะไรอ่ะตัวตัว Hilux Vigo ไว้นะครับเพราะว่าจริงๆแล้วเนี่ยจะทำใหม่เพราะว่าจริงๆถ้าใครเคย เคยเห็นนะท่านหน้าเพจอ่ะผมผมทำไว้แล้วนะ เอ่อ เดี๋ยวเดี๋ยวผมไปหาให้ดูก็ได้ระหว่างรอคนยังไม่ค่อยมีคนเท่าไหร่ก็พูดอะไรไปเรื่อยเปื่อยนะครับ เอ่อ ขอละสักนิดนึงแล้วกันนะครับเออ อ่าเจอแล้ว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 ไม่ใช่อันนี้ <laughs> อ่าอันนี้อันนี้นะฮะเจอแล้วเจอแล้วนะครับเนี่ยก็จะเป็นรูปนี้นะครับนี่ แต่งให้มันเนียนนะครับเนี่ยเห็นปะแต่งให้มันเนียนไปเลยครับไอ้พวกฝุ่นๆนี่มันเป็นผมทำฝุ่นไว้นะครับทำฝุ่นไว้นะครับทำเป็นเหมือนโคลนเป็นภาพไม่ชัดเนี่ยก็จากรูปนี้เนาะเนี่ยรูปแบบ เนี่ยก็ต้องมานั่งเก็บนะครับเก็บรายละเอียดทุกอย่างนะครับก็จะได้ จะได้เข้าใจนะครับว่าเวลาเราทำจริงทำให้มันใหม่ขึ้นดีขึ้นยังไงนะครับอย่างเช่นรูปของแปรงสีฟันอะไรอย่างเงี้ยเดี๋ยวนะ ที่มันเป็น exercise นะครับ เดี๋ยวให้ดูนิดหนึ่งนะครับ มันมีบางตัวที่ ทำไว้แล้วดูใน Photoshop ก็ได้นะครับ รู้สึกจะมีอยู่อันนี้ก็ได้เอาอันนี้ก็ได้อันที่ทางเนี้ย เนี่ยอย่างเงี้ยก็จริงๆแล้วมันก็เป็นแบบนี้เนาะเป็นแบบ ถ่ายใน สตูดิโอไม่ใช่สตูดิโอเรียกเรียกว่ากล่องไฟแล้วกันนะครับอย่างเงี้ยนะ เอ่อเดี๋ยวนะจะไม่เสร็จ อ่ะ เนี่ยภาพจริงมันเป็นแบบนี้ นี่ นี่เห็นไหมมีรอยมีอะไรเงี้ยครับมันก็ดึงมันก็ดู ดูแบบ มันไม่ใช่ product ที่เอาไว้ขายนะเนี่ยวิธีการคัดหัวแปรงทำยังไงนะครับก็ เดี๋ยวก็สอนไว้ในนะครับสอนไว้ใน ในในในคลาสนะจริงๆมันเนี่ยสังเกตดูนะครับตรงนี้นี่ทำครึ่งเดียวนะครับทำให้ดูแค่ตรงนี้นะครับสาธิตให้ดูแค่ตรงนี้ตรงนี้ไม่ได้ทำนะครับตรงนี้ใช้ เขาเรียกอัลฟาอัลฟาใช่ไหมตัดมาแต่บางทีมันอาจตัดน่าจะมีขอบอะไรเงี้ยมันต้องไปดูวิธีแก้นะครับแต่อันนี้ แก้โดยวิธีการ paint นะครับมันก็จะมีพูดถึงการ paint ใช้ brush เนี่ยทำไฮไลท์ใหม่นะครับอย่างเงี้ยนะ ทำไฮไลท์ใหม่สร้างไฮไลท์อะไรเงี้ยไม่ได้ ถ้าสำหรับมือใหม่นะถ้าอยากลอง ลองเนี่ยก็อาจเป็นคอร์สที่ควรเริ่มนะครับก็เราจะ retouch รูปก่อนนะครับ หัด retouch นะครับแล้วก็เอาไปใช้ทำงานออกแบบต่างๆได้นะครับหรือเราจะเอารูปเนี่ยเข้าไปใช้ในงาน Photoshop Illustrator ก็ได้ครับจาก Photoshop เข้า Illustrator นะครับก็เอาไปทำจัด layout ทำนู่นทำนี่นะครับเนี่ยจริงๆแล้วก็ Photoshop ก็ทำรูปหรือจะทำจบในนี้เลยก็ได้แต่ ก็ แล้วแต่นะครับแต่จริงๆ งาน artwork ก็ส่วนมากจะทำในเขาเรียกอะไรนะ Illustrator นะครับนะอันนี้มาดูนะครับ เลยด้วยกันนะครับไม่เป็นการเสียเวลานะครับก็ เผื่อเพื่อน คนไหน มาดูย้อนหลังนะครับก็ เข้ามาดูวิธีเนี่ย Smart Object นะครับมาดู Smart Object ที่ทำไว้นะครับเรื่องของ Smart Object นะ Smart Object เนี่ยก็คือมันก็เขียนไว้แล้วนะครับผมเขียนไว้แล้วสามารถแก้ไข filter effect ที่ใช้ร่วมกับ Smart Object ได้ตลอดเวลานะครับนี่ แล้วก็ ประโยชน์นั่นคือประโยชน์ข้อแรกเพราะว่าเราเราใส่ฟิลเตอร์นะครับมาดูกันก่อนนะครับเนี่ยสมมติผมมีรูปตุ๊กๆอยู่นะครับอันนี้มันเป็น เขาเรียกอะไรมันเป็น Smart Object อยู่นะ เออเดี๋ยวผมขออนุญาต ทำเป็นแบบธรรมดานะเออทำเป็นแบบธรรมดานะครับอ่าเป็นแบบธรรมดาตอนนี้มันเป็นแบบธรรมดาละ อ่าเป็นแบบธรรมดาไม่ได้เป็น อ่าไม่ได้เป็น Smart Object นะครับเนี่ยเป็นรูปธรรมดานะครับโอเคเมื่อกี้พอดีทำเล่นซ้อมไว้ก่อนนะครับ <laughs> ก็เลยอ่า อันนี้เป็นวัตถุธรรมดาที่ unlock แล้วเนาะไม่ได้เป็น background layer นะครับ สมมติเราเปิดรูปมาเนี่ยเราก็ต้อง unlock layer เสร็จปั๊บผมใช้รูปนี้แล้วกันแล้วก็ไปที่ เอ่อเขาเรียกอะไรดี ไปที่ฟิลเตอร์ใช่ไหมใส่ปกติเราเราใส่เอฟเฟกต์นะครับอย่างเช่นเราใส่เนี่ยครับใส่ color half tone ลงไปอย่างนี้ใช่ไหม ใส่ไปปั๊บ ใส่แล้วมันหายไปเลยถ้าลูกค้าสั่งแก้หรือใครสั่งแก้นะครับเนี่ยก็ไม่สามารถแก้ไขตัวนี้มันได้เราต้องเริ่มทำใหม่หรือว่าเสียเวลานะครับเสียเวลาดังนั้นเนี่ยครับ Smart Object เป็นทางออกนะครับก็คือเราต้อง convert เป็น Smart Object ก่อนนี้นะครับ เนี่ยก็จะมีไอคอนตรงนี้นะครับขึ้นมานะครับ ที่เรียกว่า Smart Object ใช่ไหมครับซึ่งเราก็ไปที่สามารถไปที่ Filter นะครับอ่าลองใส่ใหม่นะครับ Color Half Tone นะครับใส่เข้าไปใหม่ เห็นไหมฮะ มันก็จะมีเนี่ยครับเปิดปิดตาได้สามารถแก้ไขได้โดยการ double click มันด้วยก็ได้ครับเนี่ย double click เปี้ยงนะครับมันก็สามารถแก้ไขนู่นนั่นนี่ได้นะครับเนี่ย เห็นไหมเห็นไหม เออเนี่ยเราสามารถแก้ไขมันได้นะครับว่าเราต้องการมันยังไงอะไรยังไงนะครับ เอ่อบางทีเราอาจจะใช้ไปที่ฟิลเตอร์นะครับแล้ว filter gallery นะครับเนี่ยตัวนี้ เอใช้ filter gallery ก็ได้นะครับเร็วดีเหมือนกันนะครับอย่างเงี้ย ปึ๊บโอ้แต่นี้ไฟล์มันใหญ่นิดนึงนะครับพอดี เอ่อถ่ายมา ไว้นานแล้วนะครับ หลายปีแล้วอ่ะเนี่ยเราก็อันนี้อันนี้ที่ใช้คราวที่แล้วเนี่ยสามารถลบทิ้งออกก่อนก็ได้นะครับอ่ะสมมติใส่ grain ลงไปนะครับ แล้วก็ถ้าจะเพิ่มนะครับกดเครื่องหมายบวกนะครับแล้วก็เพิ่มมันได้เนี่ยก็คือเราสามารถใส่ฟิลเตอร์ได้หลายอันเอาเป็น อีกอันนึงเป็นอะไรดีนะครับเอ่ออ่า reticulation นะครับอ่าตัวนี้ก็ได้มั่วๆไปนะครับ เนี่ยประมาณมั่วๆไปนะครับ <laughs> เนี่ยเราก็ใส่ไปมันก็จะมีเนี่ยเราสามารถแก้ไขมันได้นะครับ เนี่ยสามารถแก้ไขมันได้นะครับกดโอเคไป มันก็จะโชว์ขึ้นตรงนี้เห็นปะเราสามารถปิดตา อึ๊บโอ้โหโอเคนะครับปิดตาเปิดตาอย่างนี้ก็ได้นะครับเนี่ยเนี่ยคือข้อดีของ Smart Object นะครับอ่ะงั้นอ๋อ ช้านิดนึงนะครับเนี่ยพอพอดีรูปมันใหญ่นะครับพอรูปมันใหญ่มันจะช้านะครับเดี๋ยวเราจะทำการ พูดถึงอีกหัวข้อหนึ่งนะก่อนนะครับอันนี้ระหว่างรอมันนะครับ ระหว่างรอมันผมก็จะมาให้ดูตัวนี้นะครับตัวที่สองนะครับ อาจจะไม่เคยเห็นกันนะครับ ตัวที่สองเนี่ยนะครับเดี๋ยวผมขออนุญาตย้อนกลับไปตั้งแต่แรกนะครับเพราะเครื่องมันช้านะครับแล้วก็ย่อมานิดนึงนะครับ image size เหลือ สองพัน แล้วกันครับ กำลังสวยนะครับ ถ้าเราดูตัว อันที่สองนะครับที่ข้อดีของมันนะครับ คือ relink ไฟล์นะครับ relink ไฟล์ไม่ว่าจะเป็นไฟล์ Photoshop ไฟล์ไหนก็ได้นะครับหรือว่าไฟล์ Illustrator นะไฟล์ เอ ไอ นะ เนี่ย แล้วเมื่อเราเชื่อมโยงกับมันนะครับเราสามารถเวลาเราแก้ไขเนี่ยมันจะอัปเดตอัตโนมัตินะครับ แบบนี้มันเหมือนมันเป็นลิงก์ไฟล์นะครับมันเป็นลิงก์ไฟล์สมมติ ผมมีไฟล์ Illustrator อยู่หนึ่งไฟล์ครับเป็นไฟล์นี้นะครับ สีชมพูอย่างเงี้ยนะ อ่าโอเคนะ ผมก็ เอาเข้ามาเลยนะครับผมก็เซฟไปแล้วนะครับแล้วก็เอาเข้ามาเนี่ยครับเอาเข้ามาโยนเข้ามาอย่างนี้เลยก็ได้นะครับ เนี่ยก็เป็นเดี๋ยวจะให้มันเป็น Smart Object นะครับเนี่ย Open as Smart Object เห็นไหมครับ ไม่ต้องสนใจเลยครับกดโอเคนะครับ เนี่ยมันก็มี ช่างมันนะครับกดโอเคไปครับปึ๊บ เอาไว้ตรงนี้ก็ได้อะ โอเค Enter นะครับเรียบร้อยอันนี้ก็เป็น Smart Object แล้วเห็นป่ะตรงนี้ ตรง ตรง layer มันเป็น Smart Object ก็จะมี ไอคอนอยู่นะครับมีไอคอนอยู่ตรงนี้ เสร็จแล้วนะครับ ผมก็ทำการแก้ไขตัวนี้ นะครับเอาเปลี่ยนสีก็ได้กันเป็นสีม่วงนะครับเซฟอีกทีนึงแต่ตอนนี้เป็นรูปดาวอยู่เห็นไหมมันไม่เซฟเราก็กด Ctrl S เซฟเสร็จปั๊บพอเซฟเสร็จปั๊บมาดูที่ Photoshop สิอ้าวมันไม่เห็นขึ้นเลยเพราะอะไรครับเพราะเรายังไม่ได้ลิงก์มันนะครับเนี่ยมันไม่ลิงก์เอ่อเราไม่ relink มันนะครับเนี่ยคลิกขวาก่อนนะครับที่ layer นะครับ แล้ว relink มันนะเนี่ย relink อ่า relink to file นะครับเนี่ยไม่ได้ยากนะครับ relink to file ก็หาไฟล์เมื่อกี้นะครับเอ่อผมเซฟไว้บนเดสก์ท็อปนะครับชื่อเนี่ยตัวนี้ กดโอเคนะครับ อ่ะมันจะเป็นสีม่วงแล้วคราวนี้มันลิงก์แล้วนะอ่าคราวนี้เราลองเปลี่ยนดูนะครับเป็นสีแดงแล้วกันนะครับ อ่าเปลี่ยนฟอนต์ด้วยเป็นฟอนต์ด้วยอ่าฟอนต์ตัวนี้แบบ เอ่อเอาฟอนต์อะไรดี เอาเป็น Missus F อ่าอะไรเนี่ยเอาฟึบน่ารักน่ารักนะฮะ เสร็จปุ๊บเซฟด้วยเซฟด้วยนะครับเป็นรูปดาวอยู่มันไม่เซฟกดเซฟนะครับ Ctrl S นะครับแล้วก็มาที่ Photoshop นะครับอ่าเห็นป่ะเนี่ยคือวิธีการ นะมันนี่มันอัปเดต auto เลยนะเออก็เนี่ยใช้การใช้ Smart Object นะครับก็จะทำให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นนะครับอ่ะก็ เดี๋ยวในคอร์สนะครับก็จะมีพูดถึงเรื่องพวกนี้นะฮะ ไว้เดี๋ยวคราวหน้าจะมาไลฟ์ด้วยนะว่าเรื่องการทำว่าจะพูดเรื่องนี้ด้วยนะเนี่ย ไอคอนตัวนี้นะครับ ทำขอบเงาอะไรเงี้ยนะว่า ทำยังไงเดี๋ยวไว้ว่างๆจะ มาไลฟ์น่าจะเป็นอาทิตย์หน้าหรือว่า สักพักหนึ่งนะครับก็จะมาไลฟ์กันก็ติดตามกันนะครับถ้าใครมีเวลาก็มานั่งดูวันนี้ก็เหงาๆมาอยู่คนเดียวไม่มีใครมาด้วยเลย นะไม่มีใครมากดไลค์มีอาจารย์ธีระมากดไลค์อยู่คนหนึ่งขอบคุณมากนะครับอาจารย์ <laughs> โอเคไม่เป็นไรนะครับ ก็เดี๋ยว เจอกันคราวหน้านะครับก็มาทำเอฟเฟกต์ให้ดูอีกนะครับถ้าใครสนใจคอร์ส Photoshop นะก็ เข้ามานะติดต่อเข้ามาได้นะครับก็ inbox เข้ามานะครับก็จะมีนะเนี่ยก็จะเป็นวิดีโอเต็มไปหมดนะครับทำไว้แล้วนะครับ มันเยอะมากนะครับเยอะเยอะแบบไม่รู้จะเยอะยังไงนะครับเนี่ย ก็เดี๋ยวเนี่ยจะอัปโหลดอีกนะครับก็ยังมีที่ทำไว้อีกประมาณสองคลิปสามคลิปสี่คลิปเนี่ยที่เตรียมอัปโหลดอยู่นะครับแล้วก็ตัว exercise เนี่ยมัน exercise ตัวหนึ่งมันนานนะครับบางอันมันสี่สิบเจ็ดนาทียี่สิบสามนาทีนะครับผมเนี่ย เยอะมากนะครับเยอะมากแบบ มันมันนานนะครับทำ exercise ตัวหนึ่งมันนานแล้วก็ทำให้ดูไม่มีตัดออกนะครับไม่มีแบบตัดต่ออะไรทำให้ดูสดๆเนี่ยค้างก็ค้างตรงนั้นเลยนะครับเออ ก็ยังไงก็ลองดูนะครับนะถ้าใครสนใจก็ติดต่อมาได้แล้วเดี๋ยวยังไงคราวหน้าเจอกันใหม่นะครับบ๊ายบายครับทุกคนสวัสดีครับ